สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคย วันนี้ราคาทองประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนกันยายน สองห้าหกหก นะครับ ราคาทองยังอยู่ที่เดิมนะครับ บาทละ สามหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะครับ
น้ำหนัก ศูนย์จุดหก กรัมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ
น้ำหนัก หนึ่ง กรัมอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสิบ บาท
และน้ำหนักหนึ่งส่วนสองสลึงอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อย บาทนะครับ
น้ำหนัก หนึ่ง สลึงนะครับ อยู่ที่ แปดพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
น้ำหนักสองสลึงนะครับ อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยห้าสิบ บาท
ส่วนน้ำหนัก หนึ่ง บาทนะครับ อยู่ที่บาทละ สามหมื่นสามพันสี่ร้อย บาท
และราคาน้ำหนักสองบาทนะครับ อยู่ที่ หกหมื่นหกพันแปดร้อย บาทนะครับ ราคาทองจะถูกจะแพงแต่ละร้านต่างกัน ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาทนะครับ
นี่คือห้างทองนะครับ ราคาห้างทองเยาวราชนะครับ สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรีนะครับ ประจำวันที่ ยี่สิบห้า เดือนกันยายน สองห้าหกหก นะครับ
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ OPD Channel นะครับ ราคาทองเยาว